กลายเป็นไซส์ห้าสิบกรัม ขนาดห้าสิบกรัมกับขนาดหนึ่งร้อยกรัม นี่จะเป็นสองขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ของคังเซนเนี่ยถ้าเป็นพูดถึงจิ้วฟู หรือบัวหิมะที่หลายๆคนเรียกว่าบัวหิมะบัวหิมะเนี่ยก็จะมีแค่เพียงสองไซส์นี้เท่านั้นนะคะ ขนาดร้อยกรัมกับขนาดห้าสิบกรัม คุณสมบัติของจิ้วฟูช่วยอะไรได้บ้าง ถ้าคนที่ใช้คังเซนเป็นประจำเนี่ยเขาจะนำคังนำจิ้วฟูตัวนี้มาทาเป็นบำรุงเป็นมอยเจอไรเซอร์ทาเป็นมอยเจอไรเซอร์ตัวหนึ่งนะคะบำรุงผิวหน้าได้ด้วยนะคะ ตรงนี้จิ้วฟูของคังเซนเนี่ยสกัดออกมาโดยเฉพาะเลยสกัดเพื่อที่จะ ให้มีให้เขาสามารถใช้กับใบหน้าของเราได้เป็นมอยเจอไรเซอร์ได้ แต่ถ้าใครถามว่าสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันแตกต่างกับจิ้วฟูหรือบัวหิมะสูตร original ของเมืองจีนยังไง อันนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าของเมืองจีนเนี่ยเขาจะเป็นสูตรแบบว่า original ค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นสูงมาก เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เหมาะที่จะนำมาทาผิวหน้าของเรานะคะ ส่วนของคังเซนเนี่ยจะสกัดมาแล้วว่าสามารถใช้กับผิวหน้าได้โดยตรงนะคะ ไม่มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ รวมไปถึง ถ้าใครอยากจะซื้อติดบ้านติดตู้เย็นแช่ตู้เย็นไว้อ่ะไม่เอามาทาหน้า แต่ฉันอยากจะมีติดบ้านไว้เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุ อย่างเช่นน้ำร้อนลวกนะคะ น้ำมันกระเข้าครัวน้ำมันชอบกระเด็น หรือว่าอุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดอะเนาะแผลสด แผลต่างๆนะแผลแบบอย่างลูกค้าก็จะมีเคสลูกค้าที่แบบเออเขารถล้มมารถล้ม แล้วเขาจะเป็นแผลสดอะแผลเป็นหนอง แผลแบบแผลสดแผลอักเสบแผลแผลแผลสดมากๆอะเขาใช้ยาทานะ มันก็ยังแบบมันก็ยังไม่ไม่ช่วยช่วยให้แผลเขาแห้งเนาะเขาตัดสินใจสั่งจิ้วฟู สั่งกดไปสองกระปุกเลยนะ กดไปสองกระปุกใหญ่ๆ เขาใช้ใช้แบบว่าเอาไปพอกอะพอกที่แผล พอกที่แผลเขาอะแผลสด พออีกวันหนึ่งเขาถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ยโอ้ยแผลเขาดีมาก ไม่รู้ว่าจะเปิดขึ้นไลฟ์ได้หรือเปล่าอะกลัวมันโดนโดนปิดกั้นนะเนาะกันแดดนะคะตัวนี้ Flash Control Flash Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะสามบวกกันเลย ป้องกันทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็หน้าจอแสงสีฟ้า หลอดไฟเนี่ยแสงนีออนที่กระทบเข้าสู่ใบหน้าของเราเนี่ย ตัวนี้เขาช่วยป้องกันได้ แล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือ เป็นตัวกันแดดที่เบาบางแต่ปกปิดเนี่ยค่ะเป็นกันแดดผสมเนื้อเนื้อแป้ง กึ่งกึ่งรองพื้น แต่ค่อนข้างที่จะเบาบางมาก แต่จะแต่พอเบาบางและแล้วเขาก็ยังช่วยปกปิด อย่างเช่นใครที่แบบอยากได้งานผิวแบบใสๆอ่อนๆ ใสๆแบบว่า ผิวแบบสาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเกาหลีเกาใจแต่งบไม่เยอะทุนไม่สูง สามารถกดตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ ในตะกร้าที่สี่เนี่ยเราจะจัดคู่เอาไว้ ครีมไข่มุกบวกกันแดดนะคะ Flash Control เซตนี้เป็นเซตเริ่มต้น หรือใครจะ advance ขึ้นไปอีก advance ขึ้นไปอีก เป็นตะกร้าที่ นะกลุ่มของริ้วรอยคุณผู้หญิงนะคะสามสิบบวกบวกเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ต้องถึงสามสิบหรอกลองไปดูนะสภาพผิวหน้าอายุยี่สิบห้าบวกบวกบางคนเนาะเครียดกับการทำงานเครียดกับการเรียนนะริ้วรอยมาอุ้ยเออมันมาร่องเนี่ยใต้ตาเนี่ยมันจะมาเป็นเส้นเส้นบางทีตีนมาก่อนวัยด้วยนะอุ้ยไม่รู้หยาบเปล่า ค่ะเข้ามารบกวนกดใจให้ด้วยนะคะค่ะเนี่ยอะต่อเรื่องริ้วรอยตัวเนี้ยเขาจะช่วยเกี่ยวกับริ้วรอยริ้วรอยร่องลึกริ้วรอยเกี่ยวกับเนี่ยเส้นตื้นๆใต้ตาริ้วใต้ตาร่องโหนวดแก้มเนี่ย คือคนเราอ่ะจะบอกว่า จะไม่มีริ้วรอยเลยเป็นไปไม่ได้อย่างเราถามว่ามีไหมก็มีมีตามวัยเออมีตามวัยแต่ก็ถ้าไปเทียบกับ รุ่นเดียวกันหรือว่า เทียบกับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เราว่าเรามั่นใจในผิวหน้าของเรานะว่าผิวหน้าของเราดีกว่าเขาหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เออของคังเซนไปนวดหน้าของคังเซนเนี่ยใช้งานง่ายนะในตะกร้าเราก็มีนะแต่ไม่ได้เอาขึ้นมาในไลฟ์ในตะกร้าเราก็มีนะมาร์กหน้าสปาอุ้ยมาร์กมานี่แบบ หน้าแบบโอ้ยแบบผิวดีอะผิวละเอียดมากใช้เองที่บ้านมาร์กเองที่บ้านเพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่มความสดชื่นให้กับผิวเรียกว่าผิวออกไปข้างนอกมันผิวล้าๆผิวเหนื่อยๆผิวไม่คือแบบมันล้าผิวมันต้องมีอาการเนี่ยคนเรามันมีอาการล้าผิวอะแต่งหน้าทุกวัน แล้วก็ เขาเรียกอะไรแต่งหน้าไม่ติดทาหน้าแล้วครีมมันไม่เข้าหน้าเนี่ย แนะนำให้ไปสครับผิวหน้านะคะสครับของคังเซนมีอยู่สองตัวสครับตัวแรกก็จะเป็นสครับ original เป็นแอปริคอตเม็ดแอปริคอตเขาก็จะใหญ่ๆนิดนึงตัวนี้ถ้าจะใช้แอปริคอตเนี่ยแนะนำให้ใช้ควบคู่กับ cleansing milk เนาะเพื่อที่จะลดอาการแบบเม็ดเม็ดสครับของเขาอะนะให้มันมีความอ่อนนุ่มลงอีกหนึ่งตัวสครับเมื่อวานนี้ happy love love มากเป็นสครับตัวใหม่เป็นสครับส้มนะคะตัวนี้สครับเขาจะละเอียด